ทำไมคนที่เปลี่ยนโหงวเฮ้งนะฮะแล้วชีวิตดีขึ้นนะครับเป็นคำถามที่เพื่อนๆถามมานะฮะว่าทำไมแบบคนรอบข้างนะฮะหน้าตานะครับตามปกตินะครับแล้วก็พอไปเปลี่ยนโหงวเฮ้งคือไปเสริมจมูกบ้างนะครับบางคนก็จะไปทำตาทำปากอะไรนะฮะและชีวิตเขาดีขึ้นนะครับมันเนื่องจากเพราะอะไรนะฮะดวงชะตามันไม่เปลี่ยนแปลงแต่ทำไมมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของชีวิตนะฮะมันฟื้นแล้วก็มีเงินทองเข้ามามากขึ้นนะครับทีนี้ฮะศาสตร์ของการดูดวงนะครับมันมีทั้งเรื่องของดวงชะตาทั้งลายมือทั้งโหงวเฮ้งนะฮะหรือว่าทั้งฮวงจุ้ยด้วยกันนะครับหลักๆถ้าเอามาเสริมกันโดยรวมมันก็จะทำให้ชีวิตหลายๆอย่างมันก็ขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับทีนี้ฮะโหงวเฮ้งคือหนึ่งในราศีนะครับของคนนะฮะราศีคือโอเคคนนี้ราศีดีนะครับหน้าตาผ่องใสโอเคดวงชะตาหรือว่าเรื่องของชีวิตหน้าที่การงานการเงินก็มีแนวโน้มว่าจะดีถูกไหมฮะแต่ถ้าโหงวเฮ้งหรือว่าราศีไม่ค่อยมีนะฮะหน้าตาบนมองนะครับหรือว่าหน้าตาดูตาห้อยตาเหี่ยวเนี่ยคือเขาว่าตาเหมือนกับตาตกนะครับหรือว่าชีวิตทำไมมันดูหน้าตาหม่นหมองเศร้าหมองเหลือเกินเหมือนกับคนที่มีความทุกข์นะครับหน้าตามันจะดูเศร้าๆครับทำไมชีวิตเขายิ่งแย่ลงนะครับทีนี้ฮะมันก็ต้องมีคำตอบนะครับเขาว่าโหงวเฮ้งก่อนนะครับหน้าตาผ่องใสเนี่ยมันน่ามองถูกไหมฮะมันน่าคุยด้วยถูกไหมฮะมันน่าจะร่วมงานด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกครับมันจะมีในมุมของจิตวิทยาก่อนนะฮะว่าการคุยกับคนที่หน้าตาเบิกบานสบายใจคุยด้วยแล้วสบายใจคุยแล้วเราอยากเปิดอกคุยด้วยแล้วเราอยากจะทำอะไรร่วมกันนะครับกับอีกมุมนึงฮะถ้าหน้าตาหม่นหมองหน้าตาเจ้าทุกข์นะฮะและยิ่งถ้าแบบหน้าตาเจ้าทุกข์มีแต่ความทุกข์กังวลแล้วก็บ่นแต่ในเรื่องของความทุกข์ของตัวเองนะครับคนก็ไม่อยากคุยด้วยคนก็ไม่อยากร่วมงานด้วยคนก็ไม่อยากเปิดอกเปิดใจด้วยนะครับการที่จะสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆกับใครมันก็จะถูกระยะเขาเรียกว่าระยะห่างมันก็จะห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการสนับสนุนส่งเสริมของผู้ใหญ่หัวหน้าหรือคนรอบข้างแน่นอนครับคนสองคนเนี่ยเราก็อยากจะคุยหรือสนับสนุนหรือว่าทำงานร่วมกับคนที่มีเรียกว่าความสุขนะฮะทีนี้ครับหน้าตานะครับมันก็จะมีสถิติต่างๆว่าโอเคจมูกแบบนี้นะครับเป็นจมูกหงส์นะฮะหรือว่าดวงตานะฮะเป็นตามังกรอะไรครับคือมันมีหลากหลายอย่างนะฮะตามสถิติตามังกรแบบนี้ครับจะประสบความสำเร็จนะหรือว่าใบหน้ารูปไข่ใบหน้าคือมันจะมีเหตุเรื่องของการเรียกว่าตำแหน่งต่างๆของใบหน้านะครับมันบ่งบอกถึงความสำเร็จที่แตกต่างกันนะฮะ ตามคางนะฮะจมูกนะฮะปากหรือว่าดวงตานะครับหน้าผากอะไรนะฮะหรือทรงผมก็เกี่ยวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบที่โดยรวมคนที่มีตำแหน่งดวงตาใบหน้าหรือโหงวเฮ้งต่างๆที่อยู่ในโซนของความสำเร็จนะครับคนที่อยู่หรือว่าคนที่ทำอาชีพต่างๆและประสบความสำเร็จนะครับมันจะมีใบหน้าหรือดวงตาหรืออะไรก็ตามมันอยู่ในตำแหน่งหรือโซนนะฮะหรือโหงวเฮ้งที่มีความโดดเด่นของเขานะครับฉะนั้นมันก็เป็นสถิติว่าโอเคถ้าคุณทำใบหน้านะฮะที่มันใกล้เคียงนะฮะกับคนที่เขาประสบความสำเร็จไม่ใช่ให้เราไปก๊อปปี้หน้าเขานะครับไม่ใช่แบบหนัง Face Off นะฮะมันจะหมายถึงเรื่องของ ทำดวงตาให้มีพลังนะฮะหรือว่าใบหน้าหรือปากนะครับรูปกระจับแบบนี้จะเป็นคนที่คุยเก่งปากบานเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาหรือว่าพูดจาเชื่อเฉยได้เก่งเหมือนกันแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปทำโซนของรูปลักษณ์นะฮะเอกลักษณ์ของหน้าตาหรืออัตลักษณ์ของตำแหน่งต่างๆของใบหน้าเนี่ยมันไปตรงในส่วนใดของโหงวเฮ้งที่ดีนะฮะมันก็จะมีโอกาสที่ดึงดูดนะครับคนรอบข้างหรือก็ดึงดูดสิ่งต่างๆที่มันดีๆให้เข้ามาในชีวิตเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าใครที่ทำใบหน้ามานะครับเพื่อนคนรอบข้างนะฮะแล้วทำเสร็จแล้วก็ชีวิตดีขึ้นหนึ่งนะครับแน่นอนว่าทำเนี่ย บางคนได้แบบคุณหมอที่เก่งๆนะฮะทำแล้วมันดูดีถูกไหมฮะอะไรเหมือนกับดารานะฮะ คนที่ทำนะใบหน้ามาเนี่ยโอเคมันก็ดูดีขึ้นนะครับจากปกติสมัยก่อนนะครับก่อนเข้าวงการกับหลังเข้าวงการ ความดูดีในการจ้างงานมันก็มีถูกไหมฮะถ้าแบบหน้าตาปกติกับหน้าตาทำแล้วดูดีคุณทำงานอะไรก็ตามคนก็อยากคุยด้วยนะครับทำงานเป็น reception คนก็อยากคุยด้วยทำงานที่ต้องติดต่อเจรจาเป็นนายหน้าคนคุยด้วยสบายใจเขาก็อยากจะคุยแล้วก็อยากมีสานความสัมพันธ์ในการงานในการทำธุรกิจธุรกรรมต่อเนี่ยเงินก็เข้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นนัยยะว่าโอเคนะถ้าทำแล้วชีวิตมันดีขึ้น1โอเคทำแล้วมันก็ต้องสวยงามในระดับที่มองแล้วโอเคนะฮะข้อ2ครับทำแล้วมันถูกต้องกับอัตลักษณ์ของตำแหน่งดวงตาคิ้วปากนะฮะหรือว่าคางหรือจมูกนะฮะมันตรงกับศาสตร์ที่คนประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าโหงวเฮ้งที่ดีนะฮะมันก็จะมีแนวโน้มในสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคนคนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นคำตอบนะครับว่าทำไมคนที่ทำหน้าตานะแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะฮะไม่ใช่ว่า100 คนไปทำศัลยกรรมใหม่นะครับแล้วชีวิตต้องดีขึ้นทุกคนนะฮะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าโดยรวมก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะฮะแต่ก็ต้องผมก็จะวงเล็บอีกมุมนึงนะฮะเหรียญมี2หน้าอีกหน้าหนึ่งก็คือสมมุติว่าคุณไปทำหน้าตาหรือทำจมูกนะฮะทำจมูกดั้งเป็นสันนะครับแหมแหลมคมเหลือเกินนะโอเคการเงินมันก็ดีขึ้นนะครับมีความผ่องใสเรื่องการเงินขึ้นแต่อีกมุมนึงนะฮะมันก็จะเรื่องของความรักก็จะมีปัญหาอันนี้ผมยกตัวอย่างนะฮะโอเคนะครับทำอย่างหนึ่งมันจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นและบางอย่างที่มัน drop หรือด้อยลงนะครับมันไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างไม่มีหน้าตาของใครที่ทุกอย่าง perfect หมดครับทำเสร็จแล้วเงินดีงานดีความรักดีสุขภาพร่างกายดีหรือลูกหลานดีทำทุกอย่างดีหมดโอ้งั้นคนก็ทำตามกันหมดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีโดดเด่นในเรื่องการงานเรื่องชื่อเสียงนะฮะแต่ว่ามันอาจจะ drop บางเรื่องนะฮะโอเคทำจมูกดั้งเด่นนะครับเป็นคมแหลมนะครับเพราะฉะนั้นโอเคการเงินเด่นนะฮะชื่อเสียงมานะฮะแต่ว่ามันก็จะไปตรงกับอัตลักษณ์ของคนที่มีปัญหาเรื่องชีวิตคู่อะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำหน้าอะไรก็ตามเนาะก็ต้องเข้าใจกฎของเรียกว่าเหรียญ2หน้านะครับคุณมันจะทำให้มันเด่นล่างเรื่องนึงนะฮะแต่บางเรื่องมันอาจจะ drop ลงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับมันก็จะมีที่มันเด่นขึ้นมาแล้วบางอย่างมันก็ต้อง drop ลงไปบ้างนะครับมันจะมากจะน้อยก็แล้วแต่ว่าคุณทำอะไรด้วยนะครับโอเคนะฮะพอเห็นภาพแล้วเข้าใจนะไปเลยครับใครมีคำถามเรื่องอื่นก็เขียนเข้ามาถามได้ครับสวัสดีครับ